ารย์ดูแล้วเป็นยังไงหนูหนึ่งอ่ะโผหนูหนึ่ง
ก็โอเคก็หลายคนก็มี big surprise นะครับชื่อหลายชื่อก็ในระยะเวลากรอบ4 เดือนเนี่ยคนก็บอกว่าโอ้เราจะทำอะไรได้ทันสำเร็จเหรอประมาณนี้นะครับคือชื่อผ่าน นะครับก็คือน่าเป็นที่น่าพอใจนะครับถ้าในเบื้องต้นแต่ถ้าจะทำให้ว้าวได้อีกก็ควรจะทำ นะครับโดยเฉพาะ
อืม
แต่พี่หนุ่มเขาบอกว่ามันคนละครึ่งอ่ะครึ่งบนมันดูดีอ่ะ
เอานี่โฟกัสตรงๆเช่นครับ
โอ้โห
พวกคนนอกอ่ะแต่ถ้าโควต้า
ครึ่ง ครึ่งล่างนี่ดูไม่ได้เลยนะ
มันไม่ได้เลยอะ
โอ้มีลูกมีแบบทายาทเลยนะอาจารย์
ก็มันต้องยอม เข้าใจครับอันนี้ก็คือต้องยอมรับตามสภาพคือไม่ให้เขาก็ไม่ได้นะพวกนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับตัวเองไม่ได้ก็ให้ลูกให้หลานให้ใครมาแทนเนี่ยคือไอ้สภาพ ขมขื่นเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีเพิ่งมีรัฐบาลชุดนี้ก่อนหน้านี้ก็มีหลายรัฐบาลใช่ไหมครับมันต้องมีลักษณะที่ต้อง คนแบบก็ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กันแต่อย่างเดียวอย่างไรก็ตามเนี่ยคือถ้าทำว้าวได้อีกเนี่ยก่อนที่จะนำไปสู่การ โปรดเกล้าลงมาเนี่ยผมเชื่อว่าก็คือต้องนอกจากการตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อไม่ให้ขัดหรือการถูกร้องเรียนในอนาคตเนี่ยถ้าบางกระทรวงปรับได้ทำให้ประชาชนว้าวได้ว้าวอีกเนี่ยก็น่าจะทำโดยเฉพาะกระทรวงที่ผมคิดว่ามันหมิ่นเหม่ในการที่คนจะนำไปสู่การเชื่อมโยงนะแล้วมันตัดความรู้สึกไม่ได้อย่างกระทรวงยุติธรรม คุณรัชพลคุณพัฒพงษ์เห็นไหมคือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งนะอาจารย์
ตัวแคนดิเดตที่ขึ้นมา
เออกระทรวงยุติธรรมนี่ชื่อยังไม่นิ่งเลยนะยังไม่รู้เลยว่าใคร
ยังไม่นิ่งก็ คือยังไงซะก็ถ้ายังเป็นวนเวียนเป็นตำรวจคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันก็นำไปตัดสู่การเชื่อมโยงไม่ได้คุณรัชพลคุณพัฒพงศ์คือนะฮะคือเอาจริงๆอย่าไปให้ไปเชื่อมบ้านยงบ้านใหญ่เพราะว่ามองดูแล้วเนี่ยต่อให้เขาไม่ไปทำอะไรแต่มันอดความรู้สึกว่าอ้าวมายุ่มย่ามกับคดีความที่ถูกร้องหรือไม่
อืม
นะครับอันเนี้ยระยะเวลาเพียง4 เดือนเนี่ยอดเปรี้ยวไว้กินหวานทำอะไรมันเดินหน้านะครับก็แนวทางต่างๆคือถ้าตัดคือมันไม่มีจริงๆนะก็ต้องไปวิงวอนกราบร้องขอให้อาจารย์บวรศักดิ์ กวนโนท่านควบอีกสักกระทรวงได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับเอาจริงๆนะคือท่านเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายแล้วมาดูยุติธรรมเนี่ยก็ตามเป็นเงื่อนไขไม่ไปยุ่งเรื่องคดีเขากระโดงเร
อืม เออ เออเออเออื่
องหัวสวเนี่ยมันก็เป็นเงื่อนไขที่โอเคที่สุดถูกไหมครับแล้วก็ภาพก็ไม่ได้เสียหายด้วยอย่างน้อยก็ตัดการเชื่อมโยงหรืออันนี้ยังมีเวลานะครับแต่ว่าอย่างที่คนจับตามเชิญ
แต่มันก็แปลกนะอาจารย์ทั้งที่กระทรวงยุติธรรมมันเป็นกระทรวงที่ต้องเรียกว่าอ่อนไหวที่สุดของพรรคภูมิใจไทยใน
ครับ
อืม
ชั่วโมงนี้นะ
ใช่
แต่เขาก็ยังจะพยายามเอาคนของเขา
ครับ
อืม
มาลงแบบ ไม่กลัว
<laughs> ครับ
แน่ๆก็อาจจะคิดว่ายังไม่ทำอะไรไงแต่ว่าเมื่อยังไม่ทำอะไรผิดแต่ว่ามันอดความรู้สึกว่าการเชื่อมโยงไม่ได้ผมถึงบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้เลียวไลฟ์หรือคำนึงถึงประเด็นตรงนี้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆสังคมไทยไวนะรัฐมนตรีทุกคนทุกชุดเนี่ย จะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ต้องดูภูมิหลังที่มาที่ไปมานั่งแบบลอยๆแบบอัญเชิญมาเนี่ยมันก็ต้องดูว่ามีเครือข่ายมีสายสัมพันธ์กับผู้ มีอำนาจตัวจริงผู้ตัดสินใจคือด้านไหนมาบ้างถูกไหมครับยกเว้นว่ากระแสสังคมบอกแล้วเป็นลักษณะที่ไปดีลกันส่วนตัวนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ในลักษณะที่ว่าบางทีคนโนเนมาไม่เป็นรู้จักแต่มันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมชื่อบอกคนนั้นเป็นลูกท่านคนนี้เป็น มีศักยภาพนี่คือบางทีเนี่ยหลังๆรัฐมนตรีเนี่ยเราไม่รู้ประสบการณ์แต่เอาเรื่องคุณวุฒิมาก่อนละอะเรียนจบต่างประเทศล้วนนู่นนั่นนี่อะไรมาเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าการทำงานเป็นยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้สังคมเนี่ยได้ตรวจสอบนะครับผมว่าคุณสมบัติของรมต.รอบเนี่ยนอกจากว่าเราเห็น 7-8 ท่านที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีภาพต้นทุนที่น่าเชื่อถือเนี่ยพอไปเทียบเคียงกับนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเราก็ต้องยอมรับว่าในสภาพข้อจำกัดความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันได้มาเท่านี้จริงๆหรือเปล่าเห็นไหมครับถ้าทำให้ได้อีกกระแสสังคมก็จะอุ้มชูไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าอันนึงที่เราก็ทราบว่าเรื่องเขากระโดงเรื่องฮั้วสวเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่มายุ่งยากมากไปอะไรเหมือนรัฐศาสตร์เข้ามาแทรกแซงเนี่ยใครก็ทำอะไรไม่ได้ต่อให้เป็นการเมืองก็จะพูด
อืม
พาดพิงไปแต่ว่าถ้าไม่ไปยุ่งสักอย่างเนี่ยมันน้อยอย่างน้อยก็เป็นเกาะคุ้มกันเพราะว่าอย่าลืมนะครับช่วงในช่วง4เดือนสุดท้ายปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจปากท้องเป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับคือกระทรวงทางเศรษฐกิจกระทรวงเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นในลักษณะเนี่ยภาพหน้าตาในเบื้องต้นเนี่ยออกมาดีแต่มันก็ไม่ควรจะไปละเลยหรือมองข้ามนะในกระทรวงอื่นๆมันก็ต้องเดินหน้าไปด้วยกันใช่ไหมครับอย่างกรณีของคุณสันติเนี่ยเอาล่ะถ้าสมมุติว่า
อืม
ลูกชายเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแต่ต้องมาควบรองนายกเนี่ยก็จะเป็นรองนายกที่อายุน้อยมากนะซึ่งแล้วก็อันนี้ก็จะไม่รู้สิผมก็เป็นการตั้งข้อสังเกตบางทีให้เป็นได้แต่ความเหมาะสมในภาพรวมเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งบางทีอะไรที่คุณอนุทินมีอำนาจ
คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นรองนายกอะเนอะให้คนอื่นดีกว่านะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่จะให้คุณ ในพลังประชารัฐ เดี๋ยวนะผมลืมชื่อแล้วที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะนามสกุลเทียนทองเนี่ย
คุณตรีนุชเหรอ
คุณตรีนุชอย่างเงี้ยใช่ไหมครับท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษามาก่อนไปดูกระทรวงใหญ่เนี่ยคุณตรีนุชจะเป็นสุภาพสตรีที่มาเป็นรองนายกแล้วควบเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะนึกออกไหมครับผู้สุภาพสตรีเป็นรองนายกแล้วควบเนี่ยและในศาสตร์แบบเนี้ยเราผมคิดว่าไม่ค่อยเห็นในการเมืองไทยเนี่ยถ้าพลังประชารัฐคุยกันรู้เรื่อง ปรับจูนอะไรนิดหน่อยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเงื่อนไขที่โอเคแหละนะส่งเสริมภาพลักษณ์กันและกันด้วยหมายถึงว่าในตัวพรรคพลัง ฐานะ
อืม
อื
ที่เมื่อก่อนดูว่าเป็นเลือดไหลออกตอนนี้ก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนึกออกไหมฮะอันนี้เป็นข้อเสนอส่วนตัวนะผมมุมมองว่าถ้าอะไรมันเป็นโควต้าของคุณแต่ปรับโยกย้ายกันเองภายในเนี่ยมันน่าจะทำกันได้นะครับ
ม อื
อืม
มอืม
แล้วชื่อบางชื่อนี้ก็มีชื่อใหม่ๆที่เราไม่ค่อยคุ้นเป็นพวก
ครับ
ลูกท่านหลานเธอทั้งหลายเนี่ยมาเยอะนะ
เออนะฮะเป็นทายาทเลยเนี่ยนะ อย่างช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคุณนิตยาบุญญามณีเนี่ยนี่คุณนิพนธ์บุญญามณีสงขลาส่งประกวดนะฮะหรืออย่างล่าสุดเนี่ยช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะคุณศศิธรกิติธรกุลลูกสาวโกงหวนนะกิติธรกุลอันนี้ก็
ครับ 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 ครับกระบี่ ฟังกระบี่
แหมผู้กว้างขวางจังหวัดกระบี่นะแล้วก็เครือข่ายของทางพรรคสีน้ำเงินเขาด้วยนะอาจารย์
ครับ ครับ
จงครึ่งไปเปล่า
ครับ ก็มาถึงขนาดนี้คือเอาจริงๆนะคือผมคิดว่าการเมืองไทยเนี่ยอาจจะถูกคือที่ผ่านมาคือให้ความสำคัญเรื่องตัวเบอร์หนึ่ง ตัวว่าการเป็นหลักตัวรัฐมนตรีช่วยก็จะเป็นแบบสอดแทรก แซมเข้าไปเพื่อคิดว่าภาพที่ใหญ่กว่าเนี่ยมัน cover ควบคุมดูแลได้แต่ถ้ามาแบบลักษณะนี้เยอะๆมันก็จะถูกตั้งคำถามว่าประสิทธิภาพความรู้ความสามารถ เป็นยังไงไอ้นี่ประชาชนไม่รู้จักแต่ถ้าเข้ามาแล้วได้รับการตอบรับมันก็เป็นโชคดีเป็นโชคดีของประเทศนะโชคดีของพรรคการเมืองนั้นที่แทงม้าถูกนะครับเลือกม้าถูกวิ่งมาถูกตัวถูกเลนเนี่ยก็มีถูกลู่เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเทียบเคียงกับรัฐบาลชุดที่แล้วใช่ไหมครับว่าบางทีบางคนประชาชนไม่รู้จักเพียงเพราะนามสกุลนี้เท่านั้นเหรออะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็ระยะเวลาสั้นๆ
อืม แต่อย่างว่าบางทีเขาก็มาเอาตำแหน่งเขาก็ไม่ได้กะมาทำงานอะไรหรอก
เออ นะ
<laughs> เพราะมันก็จะมีรัฐมนตรีโลกลืมไง
ก็เข้าใจ
อืม
แล้วก็อันนี้โอกาสโลกลืมสูงว่า4 เดือนมันแป๊บเดียวว่าเฮ้ยเป็นด้วยเหรอถ้าสมมติหลังพ้นไปใช่ไหมครับถ้าไม่มีเกิดการทำงานแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นการซื้อใจนะว่าอย่างกรณีภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ต้องการมีความปรารถนาว่าอยากจะขยายตัวใน ตามการเลือกตั้งครั้งหน้าดังนั้นการซื้อใจหรือการที่วางขอบข่ายนะครับว่าเอ้ยมาอยู่ตั้งหลายปียังไม่เคยได้อะไรหมายถึงว่าไม่เคยได้รับการเหลียวแลเป็นปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคือก็ดูการกระจายสัดส่วนว่ารัฐมนตรีฝั่งอันดามันภูมิใจไทยไม่เคยมีเลยใช่ไหมครับ
อืม
อืม
แล้วเขาก็พยายามเจาะฐานในพื้นที่ภาคใต้ให้มากขึ้นด้วยเนี่ยในนามของภูมิใจไทยเขาที่ผ่านมาก็มีแต่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการใช่ไหมครับเป็นท่านเดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นท่านอื่นๆที่สามารถ ช่วยแบ่งเบาภาระมาทำหน้าที่ในฝ่ายการเมืองอันนี้มองเรื่องยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับว่าบางทีการกระจายที่สัดส่วนตัวสสในภาคภูมิภาคที่รับผิดชอบเนี่ยกี่คนอย่างสมมติว่าภาคนี้มีสส20 คนแต่มีรัฐมนตรีอยู่คนเดียวเงี้ยใช่ไหมมันก็กระไรอยู่อันนี้คือมองในเรื่องยุทธศาสตร์ของการวางกำลังในการจัดเตรียมนะครับช่วยงานการเมืองอันนี้เป็นเรื่องการบริหารจัดการภายในพรรคอ่ะมันก็ชี้เห็นว่าถ้าการกระจายสัดส่วนเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยพรรคการเมืองแบบนี้มันก็มีโอกาสที่ว่าในสามการเลือกตั้งเนี่ยก็จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้ตัวเองมากขึ้น นะครับแต่เรื่องผลงานเนี่ยถ้ามันมีมาด้วยเป็นบวกไปด้วยอันนั้นก็เป็นเครดิตที่
อืม
พรรคการเมืองนั้นก็ได้โอเคได้เครดิตรับไปนะครับ
อืม
วันนี้จะจบไหมเนี่ยอาจารย์
ผมคิดว่ามันควรจะต้องเร็วนะครับต้องไม่น่าจะจบแล้วแหละน่าจะแบบเสด็จน้ำสัปดาห์หน้าน่าจะถ้าเป็นไปได้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการถวายสัตย์ปฏิญาณคือเมื่อมีรายชื่อประกาศลงมาแล้วก็นำไปสู่การแถลงนโยบายนะครับเพราะว่า เราก็อย่าลืมนะครับว่ากรอบนับหนึ่งวันแรกคือเริ่มนับตั้งแต่วันแถลงนโยบายที่เป็นไปตามข้อตกลง MOA ใช่ไหมระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยนะครับว่าแถลงนโยบายเมื่อไหร่ก็นับหนึ่งไปวันนั้นนะครับแล้วก็เราก็ไม่ควรรอจังหวะเพราะหลายเรื่องหลายราวเนี่ยมันรอการตัดสินใจของอำนาจเต็มของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาใช่ไหมอย่างเรื่อง
อืม อืม
ปัญหาชายแดนเนี่ยที่กำลังมีดราม่ากันสูงเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจอารมณ์ของบริหารความรู้สึกนึกคิดของผู้คนนะครับอย่างเรื่องสบทกอะไรเงี้ยเราก็อันเนี้ยผมก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้
อืม
เล่าเท้าความให้ฟังก็คืออย่างที่ว่าเอาโอเคน้อมรับว่ายังไงก็ยังไม่เปิดนะครับเรื่องชายแดนแต่ประเด็นที่ว่าประเทศที่3ญี่ปุ่นเขาร้องขอความร่วมมือแต่ก็เป็นดุลพินิจของเราเพราะว่าที่เรารับฟังเนี่ยเพราะอะไรญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวการในการดึงกัมพูชาให้มาพูดเวทีเจรจาเพราะเขาเป็นประธานอนุสัญญาออตตาวา
อืม
นะครับเขาดึงให้กัมพูชามายอมรับเงื่อนไขแบบเนี้ยนะฮะเราจะ
อืม
zero sum game ได้ทุกอย่างเนี่ยโดยที่เพื่อนบางทีอย่างเพื่อนอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกเอ้ยขอความอนุเคราะห์ในบางเรื่องได้ไหมเราก็รับฟังแล้วก็รู้เลยสภาพความจำเป็นของเราอะนะครับแต่ว่าบรรยากาศมันก็ไม่เอื้อแต่รับฟังแล้วก็มาเสนอให้ฟังตรงนี้ยังไม่เปิดใช่ไหมเราก็บอกว่าในพื้นที่ที่ ไม่มีอะไรความสุ่มเสี่ยงที่จะเผชิญหน้าน้อยสุดก็เป็นพื้นที่ตรง ด่านชายแดนถาวรจันทบุรีตราดใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเรื่องเป็นเคสเป็นพวกอะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ยไม่ใช่เป็น
จันทบุรีตราด อืมอืม
เปิด free flow เป็นแบบ4 ชั่วโมงเปิดประตูอาซ่าไว้ไม่ใช่มีการตรวจเปิดปิดเงี้ยเป็นครั้งครั้งอันนี้เป็นแนวคิดข้อเสนอของเขาแบบอะไรของเราที่บอกสะท้อนคือมาเล่าให้ฟังนะแต่ว่าถ้าประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่สบายใจเนี่ยผมก็เข้าใจก็น้อมรับก็ยังไม่เปิดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำก็คือไอ้เรื่องสถาปนาพื้นที่คืนพื้นที่ให้ปกติสุขประชาชน
อืมอืม
ชาวบ้านหนองจานได้ไปอาศัยอยู่นะไอ้ปัก
อืมอืม
หมุดไอ้ตรง
มันต้องทำหนองจานโมเดลให้เกิดนะเนอะอืม
กำแพง ใช่ 50 51เนี่ยตรง50ไอ้หลักไอ้หมุด50 51เนี่ยจะสร้างกำแพงให้มันมีความถาวรมากขึ้นอะไรแข็งแรงเงี้ยนะครับตรงเนี้ยคือเราทำ2ประเด็นนี้ก่อนเนี่ยแล้วในอนาคตเราดูท่าทีกัมพูชาว่าเขาจะจริงใจไหมเพราะเขาเสริมกำลังหนักนะตรงแถวพื้นที่กองทัพภาคที่2คือยังไม่ลดลาวาศอกเลยไอ้อย่างเงี้ยเราก็รับรู้แต่เราก็ต้องทำนะในส่วนของเราซึ่งตรงเนี้ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนหรือท่านผู้ชมที่กำลังรับฟังเนี่ยบางทีเอ๊ะทำไมเราไปเกี้ยเสียไม่ใช่เขามาร้องขอเพราะว่า
ครับ
บางเรื่องเนี่ยเขาก็เดินญี่ปุ่นเขาก็เดินหน้าให้เราแล้วที่สำคัญญี่ปุ่นเป็นสปอนเซอร์เป็นชาติบริจาคไอ้เรื่องไอ้กัมพูชาเนี่ยไปถอนทุ่นระเบิดซึ่งก็มีแนวโน้ม
อืม
ที่ทิศทางว่ากัมพูชาเนี่ยในปีต่อไปญี่ปุ่นจะตัดงบหรือลด จำนวนเงินปริมาณความช่วยเหลือลงนะครับไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นชาติอื่นๆด้วยถ้าก็เห็นว่ากัมพูชาไม่ได้ทำไปตามแนวทางที่ ตอบตกลงไว้หรือแล้วก็ขัดมติอนุสัญญาออตตาวาไอ้ตรงเนี้ยเขาก็ทำอะไรมาเยอะแต่เราก็ไม่อยู่ในพื้นที่ที่ว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยด้วยมารยาทต่างๆเราก็ยังไม่ไปพูดไอ้ตรงนั้นเพราะว่าให้เห็นผลการดำเนินเกิดขึ้นจริงเสียก่อนนะครับ
อืม
อืมอืมเอ๊ะอาจารย์พอไหนๆอาจารย์พูดถึงเรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชานะเนี่ยนะฮะ
ครับ
บทบาทของบิ๊กเล็กเนี่ยในฐานะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับสบทคนี่อันนี้จะเป็น
ครับ
unity มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาอีกไหม
มากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมบอกไว้ว่าผมเห็นทิศทางจับสัญญาณว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมัน ใครบทบาทใครบทบาทมันเพราะว่าอย่างกระทรวงการต่างประเทศเขาแค่มารับฟังแต่การขอความร่วมมือหรือก็อยู่ในดุลพินิจรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงแต่รอบเนี่ยท่าน
ครับ อืม
ศรีหศักดิ์วงเกตแก้วเนี่ยวิธีแนวคิดวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับคือทางทหารเองเนี่ยก็ให้ความเคารพนับถือก็ยอมรับแล้วก็ท่านก็รับฟังพอสมควรก็จะเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้น นะครับเอาคราวที่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีช่วยกลาโหมจะไปสั่งรัฐมนตรีว่าการ
อืม
ต่างประเทศเนี่ยมันก็กระไรอยู่นึกออกไหมฮะแต่คราวนี้
อืม
นึกออกครับ
สถานะหรือความเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันพูดจากันง่ายขึ้นแล้วตัวรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงว่าที่เนี่ยท่านศรีหศักดิ์เนี่ยท่านเป็นคนที่ทหารให้ความนับถือแล้วก็ฟังแล้วก็ท่านก็มีมุมมองที่ พูดง่ายไปทิศทางเดียวกัน นะครับดังนั้นความเป็นเอกภาพการทำงานเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยให้บทบาทแต่ไม่ได้ให้อำนาจแต่รอบเนี่ยถ้าที่ฟังในข่าวคุณอนุทินที่ให้พลเอกณัฐพลไปพบเนี่ยที่พักที่คาเฟ่เนี่ยใช่ไหมครับก็บอกว่าบทนอกจากบทบาทแล้วก็ให้อำนาจเหมือนดาบอาญาสิทธิ์เต็ม
อืม
นะครับและในตรงนี้การขับเคลื่อนหรือการวางกลไกต่างๆเนี่ยสังเกตสิครับว่า ตัวแม่ทัพภาคที่2หรือเสนาธิการทหารที่ลงพื้นที่เนี่ยฝ่ายเรื่องยุทธวิธีเรื่องการทหารเนี่ยไม่เข้าไปล้วงลูกเลยให้ดำเนินการเต็มที่แต่เรื่องการเมืองบนเวทีการเจรจาข้างบนก็จะเป็นอีกบทบาทแบบหนึ่ง
อืม
นะครับเราไม่ได้เล่นการเมืองหลายหน้าแต่ว่าเป็นการแบ่งบทบาทนะครับจะแตกต่างกัมพูชานะทางนู้นเขาจะไม่รู้เรื่องเขาจะดึงเชงเฮ้ย RBC ไม่ได้ก็ไป JBC JBC ไม่ได้ก็ไป GBC คือก็ดึงเชงเวลาไปแต่เราเนี่ยพยายามต้อนเขาให้ได้กรอบเมื่อต้อนไปมากๆเนี่ยพวกชาติ
อืม
observer ชาติผู้สังเกตการเขาก็จะรู้นิสัยนะครับการแสดงออกหรือกัมพูชาเนี่ยเพราะตอนหลังๆเนี่ยเขาเผาเขาโดนตำหนิในเวทีการเมืองระดับโลกเยอะนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
เขาก็เบาลงไปนะเรื่องอะไรเรื่อง fake news เรื่องการออกมา สร้างข้อความกล่าวหาเนี่ยมันลดลงไปเยอะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการแรงกดดันของพวกบรรดาชาติต่างๆที่พุ่งไปอย่างเขา
อืม
นะครับ แล้วประกอบว่าการปิดชายแดนเนี่ยมันก็มีผลจริงนะครับทำให้เขาเกิดสภาวะความยากลำบากผู้คนภายในประเทศเขาก็เดือดร้อนนะครับดังนั้นถ้าเรายืนระยะไปสักโทษนะครับอีกสัก 2-3 เดือนหรือตามวาระรัฐบาลชุดเนี่ยนะครับทิศทางที่เราจะกดดันได้มากกว่าที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้แต่ในแง่ของความการจะทำงานที่เป็นรูปธรรมเนี่ยแน่นอนครับเรื่องพื้นที่บ้านหนองจานเรื่องการ ก่อสร้างพื้นที่กำแพงต่างๆและตามจุดที่เป็นแนวทางที่กองทัพวางไว้เนี่ยจะมีผลความคืบหน้าเป็นรูปธรรมแน่ๆผมค่อนข้างมั่นใจตรงนั้น